จัดไปจัดไปครับ
ลงไหนดีครับ stadium นี่ไหม stadium
เออลองดูไหม
แต่เมื่อกี้
มันสวยอยู่
เมื่อกี้
นี่นะ อืม
เมื่อกี้จะลงอยู่
ไปไม่ถึง ไงดี
อือหือทำไงดีทะ
ไงดี เอ้ยมีรถมีรถ
ทำไงดีถามเพื่อนข้างๆ
ถ้ามีรถ
<laughs> ทำไงดีถามเพื่อนข้างๆก่อน
ถ้าเจอรถ ถ้าเจอรถแบบ
ไอ้เชี่ยมีคนลงตะวันนาฟุตซอลว่ะ
อ่า
โอ้
เอา
โอ้ คอนเทนต์
โอ้โหไม่ต้องไปท้าชี้ ไม่ต้องไปทำให้เขาดู
คอนเทนต์ คอนเทนต์ล้วนๆ
โอ้ยโทษด้วย
Thank you thank you
เอ้า
เอ้า
<laughs>
ขอโทษ
มึงหยุด burn ก่อนกูหลอนแล้วมึงหยุด burn ล้อก่อน
เออเป็นหน่อยเป็นหน่อยเป็นหน่อยเป็น
โอ้ โอ้ยรีบขึ้นรถเลย กลัวเลยเฮีย
บ้าชิบ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ชนยับ
เอาเด้
เฮ้ยไปเลยไถ
ไปเลย โอ้โหไป
ไปเลยแมงนัม
ยอดไปเลย ซิงไปเลยแม็กเน่า
เอาไอ้เหี้ยทำไม
เออ
กูหลุดรถ
ไม่ต้นไผ่ตีหน้าเปล่า
ทำไมกูปวดท้องบ่อยจังวะกูท้องเสียวะ เหี้ย โอ้โห อยู่ในรถยังโดดอะไรวะ
โดน โดนกิ่งไผ่เสียบ ให้เปิดเพลง
<laughs> เคยมาเพลงอ่ะ
โอ้ย
อย่ากูโดนลิขสิทธิ์อีก
เออ โอ้โห
โอ้ โห
หลังหินหลังหิน
พีชีพ พีชีพ โอ้เพื่อนมันมาว่ะ โกงชัดๆเลย โกงชัดๆเลยครับลูกพี่